วันนี้นะบ้านเราอ่ะ
นอกนั้นก็ไม่ทำอะไรเลยเธอฉันก็อาบน้ำแต่ใส่ชุดนอน
ทุกคนวันนี้บ้านเราจะมีปาร์ตี้นะจ๊ะ วันเกิดใคร
ก็จะดีจะดี
วันเกิด daddy เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังเตรียม นู่นนี่นี่นั่นนั่นนี่นี่เตรียมของเตรียมที่ก่อนนะสถานที่ นี่แขกคนแรกค่ะมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพี่นาลี
นี่
ฮะ
สวัสดีค่ะ อ่ะไม่ได้ใส่นี่หรอ
ใช่แต่ว่าต้องหาเพิ่งหานี่ก็ได้นี่เพิ่งทำอย่างนี้ แล้วให้หาแบบว่าเรา พอไม่มีก้าง
เปลือกเอ้ยไม่ใช่ก้าง
ใช่แล้วเดี๋ยวเจ๊ไปช่วย เจ๊ถึงไม่ใส่ถุงมือมันฟิลง่ายกว่า
เม็ดอะไรไม่รู้
เม็ดแมงวัน
ไม่ใช่ลูก
เนื้อปลาดุกนะคะ
เม็ดอะไร
เม็ดเนื้อมันออกมาได้ไง
ที่เจ๊ตุ๊กซื้อมา
บางครั้งมันออกมายาวๆแล้วมันก็หลุดหายไปแล้วมันก็มาใหม่
แล้วก็ จะให้พี่น้องทำ
พี่เวลา
รัก
ลาบ
คน
ปลาดุก
ปลาดุกให้
แก่มันเป็นอย่างนั้นแหละ
เหรอ
ตอนนี้ก็จะมี
เพราะว่ามันเป็น
อุ้ย
พนักงาน
ติ่งเนื้อ
มันติ่งอ่อนๆ
เป็นคน
ใช่ค่ะติ่งเนื้อ
ไม่ให้เห็นหน้าค่ะเพราะเจ๊ตุ๊กไม่อยากให้เห็นหน้า
โอเค
กล้างไม่แน่น
นี่เรามี
ก็จะมีพนักงานคอยแกะเนื้อปลาดุกนะคะ
นี่มันมีส่วนของหนังด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปสับ
ใช่
สับ
ในส่วนของหนังปลาดุก อันนี้เขาเรียกหนังปลาดุกนะคะ
ใช่
หนังปลาดุกก็คือหนังปลาดุก
ไม่ใช่หนังคนนะคะหนังปลาดุกค่ะ
อะไรวะ
หนังคนนะคะ
บางทีก็งงๆเพื่อนร่วมงาน
น้องนะคะ ก็จะเป็นคนปรุงให้เราค่ะ
แค่ แซ่บ
ส่วนเจ๊ตุ๊กก็เป็นคนแกะค่ะ
เจ้าหญิงพจมาน พจมานพจมาน
ไหนพจมานเนี่ยเหรอ
พจมานนี่พจมานนะคะ
พจมาน
นี่พจมานนะคะ
แพ้วแพ้ว
เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง พริกก็เรียบร้อยค่ะ หอมก็เรียบร้อยค่ะ ปรุงได้เลยนะคะ ถ้าชอบค่ะ
เรากำลังเป่าโป่ง Happy Birthday นะคะ ฝ่ายสถานที่ฝ่ายอาหารฝ่ายทุกอย่าง
ฉันรู้ว่าเธอก็จะ
แดดดี้กลับกี่โมง
ไม่รู้แกเจ๊ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวแดดดีมา
เจ๊พูดมารอบที่500เลย
ก็กูอยากเห็นพวกเธอเป่าไง อ้าวไหนบอกว่าใหญ่จะใส่ง่าย
อันนี้ใหญ่เหรอ
บางใช่
อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้ทำบางกว่านี้อีก ทุกคน เดี๋ยวเราอ่ะ จะทำให้ลูกโป่งอ่ะ มันลอยขึ้นไปข้างบนว้า
มีผมไม่แห้ง
มี ใช่ก็ต้องมีตัวแทนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมันจะได้ไหม
แล้วมาถูหัว
ให้โป่งขึ้นลอยเข้าไปข้างบน
ฮะ ทำไมต้องถูหัวล่ะ
เออโป๊ก
ไม่เอาอย่าทำน้อง
ไอ้ดาวขนเยอะ
ขนน้อง ขนน้อง
นี่ติดลอยขึ้นไปข้างบนแล้วเห็นเปล่า
ขนน้องดีกว่าหัว
อ่ะโบหัวมึงแหละกูยังไม่ได้สระผม
ผมน้องอ่ะ มีความ
อาหารนะคะ ขอโทษ
บ้านเขาแยกเป็น
อันนี้ ลาบปลาดุกนะทุกคน
ไม่เหมือนกันไงอย่างเราบ้าน
โอ้ยสองสาวไปเอาปืนที่ไหนมา
ซื้อมา
เป็นไงล่ะ ลงทุนไหมล่ะ
ปืนฉีดน้ำ
Yeah, Bella, you can do it too.
โอเค
Go, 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 Bella, go, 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 go. Come, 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 come.
Yeah, now a lot of people say I'm 36, 37, around that, not 45.
โอ้ยเก่งจังวะ
On my 50th. 70,
โอเคยัง
and I can tell you
Enough เหรอคะ โอเค โอเค โอเค
Oh, yeah. Yeah, you got nice hair. Yeah, I'm not hitting.
Don't swing so hard because it's a
I'm scared. Ready?
ถ้ามีเหรียญอยู่ข้างใน
เออ มีตังค์อ่ะ
ใกล้ๆสองถ้วย300
แต่กินรวมมิตรด้วยนะ
And now you gotta spin.
รวมมิตรอร่อยมากอะอย่างฟินอะ
นี่ยังไม่หมด
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
โอเค
โอ้ย งานแต่งงานปะล่ะ
Okay, now. Okay, good. Okay, that's it, that's it, that's it. เดี๋ยวเป็นลมโอ้ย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 
Acting, acting.
Go to the left more. Left, left.
Go to the left ดิอ้าว don't touch it.
No, don't use your left hand.
โอ้ย โอ้ยไอ้นี่ดันดันเฮ้ยระวังเจอร้าน
One more.
เอ้ย Go get it Bella ช็อกโกแลต
ลีน่า
นางพูดเยอะนางพูดเยอะมาก เบลล่าเนี่ย
เจ๊ลูกเจ๊ไม่สนใจลูกอมเลยอ่ะ ยุ่งทำธุรกิจพันล้านอยู่
เจ๊ไปเติมมาแล้วรอบหนึ่งสองรอบ Make it bigger โบนะโบ bigger จ้ะ เอ้า อีนี่ <laughs> ตอนนี้นะคะ เค้กนะคะสำหรับลุง ready แล้วนะจ๊ะ
Candle. Let's go say happy birthday, auntie.
It's time to say birthday.
Yeah. โอ้โอ้ระวัง
Time to sing
Happy
No, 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 don't blow.
Don't blow, no. Wait, wait.
It is not your birthday.
Go and wait outside. Go and wait outside. Let's
ไปแล้ว ไปแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เขาต้องไปอยู่ <laughs> So surprise.
Harder. You can do it. Harder. Do it.
อ้าวแกะของขวัญเองแล้วจ้า แกะของขวัญเองแล้วจ้า
From Amazon, so it could be anything. Thank you.
ว้าว <laughs> Say cheese.
I won't go inside.
Why? Nobody in there.
I sure it's have in there. I will see it's not have. Hey, Maya.
Nobody in there, honey. Let's play with นะโบไป เออ ดีมากโบ น่าจะเข้าบ้าน Sorry อะไรคะ สาวๆเขานินทาใครกัน สาวๆเขานินทาใครกันจ้ะทุกคนนี่ค่ะ เป็นพี่เลี้ยงเด็ก สองสาวของเขาหนึ่งสาวก็เล่น iPad นะคะหนึ่งสาวก็ดูด้วย <laughs>
Where's my mommy?
Your mommy อยู่ไหน นี่ไง
Oh, yeah. I'm not seeing her.
<laughs> Say hello ซีเบล Say hello to the camera ดิเบล Hello.
Bye.
Hello สิ
Hello, Nina. Say hello. Nah.
<laughs>
Hey, say hello. Look, her's not taking book off.
อ๋อ
What? How you do that? Why? That's too far. I never thought you are. Yummy.
Yum yum yummy. This is yummy. โอ้ย ตอนเนี้ย
You play song again?
No.
You have song again?
No, I don't have.
เล่นวอลเลย์บอลไม่ค่อยเป็นอ่ะ
I tried to correct.
กระดกใหญ่เลยลูก หมดหมดกระป๋องแล้วลูก
เดี๋ยวนะ
อ่ะ cheers cheers เอ้ย ไม่สนใจเลย เอ้ย โอ้โอ้โอ้เบลมันหมดแล้วลูก อะไรคะ
This gonna pop.
นึกว่าบอลนี่นั่น
Nina said this.
อืม
Nina said this. I will say this.
No, <laughs> you heavier than her.
Nina sit in there.
ไม่ต้องแย่งกัน อืม Take turn ลูก
Okay.
อือหือ your turn ค่ะ
Thank you. I press this
Yes.
Look, it's too soft.
Oh, if you press one more time, it gonna hurt your leg, right? If you
Yeah. This is going to turn off.
Yes.
Look, I'm doing it.
Yeah.
Oh, whoa.
เออ
Nina, be careful.
โอ้
Mom,
ธรรมดาที่ไหนละมึง
Mom, off. Look, I'm
นั่นสิตกไปนะ Can you take it out?
No, I can't.
I can't. โอ้ยลีลาเอ้ย
I'm on.
Take turn นะคะ
Okay.
โอเคนะคะ Take turn นะคะ มีแค่นี้นะลูก โอ้ย หมดแรงเหมือนกันนะคะเลี้ยงเด็กอะโอเค she's done. ไปนี่นา turn โอเค
Oh no.
อืม
Yes.
Put it back. Yes. เก่งมากค่ะ
Yeehaw! Go Evan. Yeah.
ไป take turn take turn โอเค
Wow.
เล่นอะไรกันนะอ๋อ ตอนเด็กเราเล่นอย่างนี้กับเพื่อนไหม ตอนเด็กเราเล่นอย่างนี้กับเพื่อนไหม มา hold hand กันเงี้ยเหรอ
This might. I do want cherry.
อืม
แน่นเลยนะคิวแน่นเลยนะ
แล้วก็โอเค Your turn อีกแล้วเหรอจ๊ะอ๋อนวดขาแล้วก็ต้องมา turn พร้อมๆกัน
แล้วเมื่อกี้ขี่ช้างเล่นลูกบอลไม่ไปแล้วเหรอ
อืม
Soft.
โอ้โห
Not your turn.
โอ้โหมันแชร์นะคะ แชร์กันนะคะ นี่น่ามาขี่ช้างก่อนมา มาขี่ช้างรอมา
No, it's so good, cherry.
อื
If you want to eat, you don't
อ่ะไปนวดค่ะโอ้โหบ้วนนะคะเขาจะบ้วนตรงนั้นนะคะ ขึ้นนะคะเขาทำแบบเป็น step อะค่ะ กินเชอร์รี่
I'm strong now.
กินเชอร์รี่เสร็จนวดขา นวดขา5 วิเสร็จอ่ะซีซอซีซอเสร็จเล่นบอลแล้วกินอีกรอบหนึ่ง วนไป
น้องก็ใช้พลังงาน
อืม It's off. Yes. Press again. Yeah. โอ้ยตายตายตาย
ปวดขาปวดแขนเลยเหรอลูกเล่นจะปวดขาปวดแขนเลยเหรอ ฮะเบลล่า
ไปซีซอต่อเห็นไหมตาม step เอาไม่ใช่ อ๋อดัมเบลก่อนค่ะ โอ้โห โอ้โห
เขาทำไอ้นั้น circuit training เจ๊
โอ้โห เรา be careful โอ้โห คักว่ะ อ่ะไปซีซอ โอเค โอ้โหอ้าว5 วิจ้ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดันค่ะ
Done. It's my turn. It's my turn.
It's your oh your turn ไปค่ะ take turn ค่ะ เบลลีน่าซีซอ5 วิ
Done.
ดัน มันได้อะไรไหมลูก โอเคอะจำจำจำ
ตลกอ่ะ
Where he said?
เอาหัวทิ่มหน้าทิ่ม
Where he said? You're not going to sit here.
Sit here.
Yeah.
แล้วฉันจะไปนั่งตรงไหนล่ะ
Oh no! I
แล้วน้าจะไปนั่งตรงไหนอ่ะ
down.
เบลจะให้น้านั่งไหนอ่ะ
Wait, wait, can you sit me?
อย่า
You just sit right here.
ทำไมล่ะ ขอนั่งตรงนี้ไม่ได้ไง
No, you just sit right here.
Why?
What's wrong?
มันวะมันเขี้ยว
Hey!
มันเขี้ยวนางไหมอ่ะ ไป ซีซออีกแล้วอ่ะ ระวังนะลูก เออ
I see so back.
โอ้โห ซีซอ back ด้วยจ้า โอ้ย
<laughs> I roll like a beetle.
โอ้ลีน่า
<laughs> I roll like a beetle.
Careful ระวังด้วยค่ะ เบลด้วยระวังอ่ะ หมุนหัว เดี๋ยว
It's so busy.
เมาน่ะ
So dizzy.
Yeah, I can't see. It's so busy.
โอ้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 
Yeah.
Be careful.
Okay.
เอ้ยเราจะมีลูกกันได้ไหม
มีความคิดสร้างสรรค์นะ
เราจะ โอ้ยลีน่า be careful ระวังด้วยนะอ๋อ
Down.
ดัน3 วิ
And I will say,
<laughs> Circuit training 5 วิจ้ะ โคตรฮิตค่ะ โคตร HIIT ค่ะ ดันอีกแล้วอหย่างวะ
นี่น่าเล่นโยคะเหรอ
<laughs> จะได้หุ่นดีเห็นไหมเห็นไหมหุ่นดีไหมล่ะ
And the seesaw.
โอเค You forgot the dumbbell.
Oh, he got that. Oh, no.
อื ม
Now my turn.
อืม อ่ะระวังลูก ระวังลูก
Oh, okay. Is that for kitty?
Yeah, for spooky.
Yeah, this is beautiful. Your chicken. Yum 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 like this.
อือหืออือหือ
It's so.
โอ้โออะไร
Who's this?
ของป้าดาวค่ะ ของป้าดาวค่ะ Airport.
It's the alien.
Airport.
It's in you.
Yeah.
Now put it here.
โอเค
What is this?
หาสมบัติไปละอ่ะอย่างคะลูก Yeah, you can put it here. โอเค
You want a blanket?
Oh, boo.
โอ้
Ah, you're big. What are you doing? Nothing. I got you. I got you. No, no.